ไปนั่งเรือไปด้วย
มาเที่ยวมาตะฝุ่นละเข้าบ้าน
ไปนั่งเรือไปกับพ่อเขา ให้อาหารปลา จักโลพอหาสิบโลบ่
เก้าโลครับ
เก้าโลบ่ดิ
ยี่สิบโล
สอบเท่าไหร่นี่สองร้อยสามร้อย
บ่หลายกว่านั้นนี่
หลายวันอยู่เลยอ๋อ
คือเป็นระบบผ่านของ ทางเย็นนะครับ
อ๋อเอเย่นมาอ๋อ อ่า พอมาเก็บเงินที่หลังมันวะ
ครับแล้วเสร็จ
อืม
จับปลาจับหยังแล้ว
ป่าเป็นป่าเขาน้ำ ป่าเขา
ปลา ลูกขั้นปลาคน
อ๋อพันป่าเหมือนเขาเป็นเขาเป็นผู้เลี้ยงเขียนเปอร์เซ็นต์ซื่อๆอ๋อห้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงพอพวกมันนี่
หัก หักกันรายจ่าย
เออหักรายจ่ายยังไปแล้ว ได้ ได้หลายบ่ จักเดือนจับนี่
ห้าเดือนถึงหกเดือน
ฮะ ห้าเดือนหกเดือนแม่นวะ ตัวหนึ่งมันจักโลห้าเดือนหกโลนี่
โลแล้วนะครับ
โลกว่าได้บ่
ได้
โอ้
แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ป่า
อืมน่าจะป่าดีชาวบ้านจะไปหลังปลาดินหมดมันวะ อืม
กินไหม
อืม ไปลงไปแล้ว
ปลาดิน
อ่าเดี๋ยวขึ้นเรือได้ประมาณพี่น้องแบบนี้ ปึ๊บ ไป นั่งเรือแล้วพี่น้อง นั่งเรือแล้วทุกคนทุกท่านเนี่ย ไปให้อาหารปลา วู้แล้วนู่นน่ะ <laughs> โอ้เจ๋วเจ๋ว เขาท่าดีวะ <laughs> เออเขาท่าดีเว้ยนั่งดุดเลยเรือนี่ ถ่ายคลิปนั่งเรือให้อาหารปลาด้วยทุกคน อ๋อนี่ก็กระทั่งป่าใช่ไหมพ่อนะ อืม โอ้เขามีเขียดปะดิ อืม อ่า ของพ่ออยู่บางไหนเนี่ย อ๋อ ตัดเทียนแล้วทุกท่าน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่า ทุกคนทุกท่าน นั่งอยู่หัวเรือเนี่ย ได้อาหารปลา โอ้ ได้บรรยากาศมันอันนี้มันสะพานเทพศิรินนะไกลๆนะทุกคนทุกท่านเห็นไหม โอ้ยาวๆนะสะพานข้ามไป ลำปาวไปอุดร ไปอุดรไปอุบลได้หมดนะเส้นนั้นทาง โอ้บรรยากาศเลยน้องสี่โมงแรง วันสี่โมงเย็นแล้ว นั่งชมอากาศให้อาหารปลาดีกว่า อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าไอ้อะไรสะดุ้งนะสะดุ้งยักษ์ ไว้ดักปลา น้ำเยอะๆ นี่อีกอาชีพหนึ่ง โอ้ชะลอแล้วนะ พ่อชะลอแล้ว เครื่องแล้ว ของพ่อหมดเลยบ่นี่ โอ้มันจะพันนี่อยู่เนี่ย สองหมื่นนะ โอ้ มันใหญ่ซ้ำไหนเลยอยู่เนี่ย โอ้ก็ก็สิจับได้ตัวเนี่ย โอ้ เงินเท่าไหร่วะนี่เงินบนสเกือบ หลายล้านอยู่บ่
จังหวะ
นั่นแล้ว เวลาเขาจับจังไหนบัดทีนี้เขาจับช่วงไหน บ่หมายถึงเขามาจับเอาช่วงระยะไหน เขาสิมีคนมาแม่นบ่ อืม มาเนี่ย เอาเครื่องหนึ่ง สอง สองนะ ความลึกมันเท่าไหร่เนี่ยลงไปเนี่ยไอ้ผาแยงนี่ผาแยงเขียวนี่
กระทั่ง
นั่นกระชังลงลึกลงลึกใส่
ถึงสามเมตรครับประมาณสามเมตร
แล้วน้ำนี่ล่ะ
น้ำนี่ประมาณสิบเมตร
นี่นะ ปังปอดสิบเมตรพุ่นน่ะ โอ้
ย่ำน้ำลดก็ ห้าเมตร
ห้าเมตรเต็มที่แล้ว มันเคยลดลดมาฮอดพี่บ่ มันฮอดใส่ ฮอดไม้ฮอดไม้ไปไฟพุ่นบ่
จากไปมาประมาณสัก ร้อยเมตรได้มั้งครับ
โอ้เต็มที่อ่ะนะ พวกมันป่าตายเลย อืม
หลายคนก็เอามา
อืม นี่มันมาถ่ายกินแล้วพ่อนี่นะ นี่นะ มันบอกมันหูไหม เออ มันเอามันห้อนคักพูด นี่บ่ ผมมาจับ
เออ
เป็น
ดีดิ นะ เออไหลเพื่อนนะครับแน่นอน
ขึ้นไปแล้ว ให้เขาขึ้นไปบ้าง โอ้นี่ตายด้วยนี่พ่อนี่ โอ้ ตายสองตัวด้วยนี่ คุณน่ะมันห้อนบ่ฮึ
ไม่ตก
โอ้ เฮ็ดจังไหนเห็นปลาตายที่นี่ คุณน่ะ คนทุกท่านอู้ นี่ผู้คนทุกท่านนี่อันนี้คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะ ที่มีความเสี่ยงด้วยแต่ก็ได้ก็ได้เยอะด้วยอาชีพเนี้ย เลี้ยงปลาในกระชังนี่ของเขื่อนลำปาวนะ อยู่กลาง กลางเขื่อนลำปาวเนาะ นั่นบ่พอ นี่นะ นี่พ่อเขาจะเอาให้อาหาร นั่น ตักให้มันแล้วนั่น นี่นะ โอ้โห นี่นี่ นี่ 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 เข้ามาทางนี้บ่
ถอยทั้งสี่ก่อน
อืมเดี๋ยว
ตัดถอยไปเรื่อยๆถอยขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ สุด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 เลย ทุกคนเอ้ย มันวิ่งเข้าหาเลยนะ หมดละ หมดแล้วคือพ่อพ่อแม่น้องทุกคนหมดแล้วนะเอา ก็ขอฝาก ขอจบคลิปเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านใครที่ชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปให้ด้วยนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมาก ก็ขอ ชมคลิปทุกคลิปนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนลงคลิปทุกเช้าทุกวันเอาขอกราบสวัสดีครับผม เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะทีนี้ จะกลับแล้ว เสร็จแล้ว แล้วนะ ว้าวเสร็จแล้วไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง แป๊บเดียว ว้าวเร่งเครื่องเลยว่าไม่น้องคนนั้นนะ เต็มที่แล้วนะ โอ้ย อ้าว เร่งเต็มที่เลย คนทุกท่าน โอ้ยบรรยากาศทุกคนทุกท่าน โอ้ โอ้ยสะพานเทพสุดา เอา จบแล้วจบคลิปให้ก่อนนะพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ ขอบคุณครับผม